ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a, has destroyed a tower. Your team has destroyed. Bloodbath. An ally has been defeated. Dominating.
โจมตี
Your tower has been destroyed.
เอาเลยฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่กันในเกม rov กันอีกแล้วนะเพื่อน มาครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง Maloch นะ
ศัตรูไปด้วยกัน
สำหรับใครที่กำลังเบื่อโรมมิ่งแบบเก่าๆนะครับ ต้องเน้นอึดยืนแท้งผมบอกเลยว่าให้ตัดออกไปเลยครับ ถ้าได้จับฮีโร่ตัวนี้เมื่อไหร่นี่มันจะไม่ใช่โรมมิ่งแบบเก่าๆที่คุณเคยเล่นแน่นอนนะครับ เพราะ damage โคตรเวอร์ไอตัวเนี้ยผมบอกเลย late game นี่ใครโดนปาดมีสะดุ้งแน่นอนนะครับ โอเค ตานี้ก็มาในตำแหน่งของ support นะ Maloch ก็ไปได้สองเลนนะครับ support offlane นะ แล้วแต่ถนัดตามสบาย มาถึงก็ช่วย mage เคลียร์กลางนะครับ ตามสูตร support นะ แล้วก็จะไปช่วยป่าฟาร์ม หรือจะไป invade เขาก็ตามใจครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันนี้ผมก็มาเนี่ย มาเอาปูตรงกลางนะ
โจมตี
น่าจะได้นะคิดว่า ไปชิวๆอือปาดคูไปก่อนครับ ไม่โดนไม่เป็นไรนะ ให้ mage เราเก็บปูไปได้ก็พอนะครับ ไปไหนอะซาต้า เออ มารับกลางอีกชุดก่อน โอเค ป่าไม่ได้มาแท็กกลางนะครับ ตรงนี้ ไม่เป็นไร buff แดงเราไม่น่าโดนหรอกนะ ผมคิดว่า งั้นผมเลยไปเลยแล้วกัน นี่ฮายาตัวเจ็บๆ ตรงนี้ขอปาดหน่อย ไม่ทันนะครับ ซาต้าปาพายุไป
ไม่อยากจะเชื่อ
ฟึบ ดาบสั้นนิดหน่อย ดูด slow ไปก่อนครับ ตรงนี้อ้อยมาปิดอยู่น่าจะได้ โบะโอ้โห จังหวะนี้ ปาดหัวคมๆ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเค
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาช่วยเอลสุยืนคุมเลนหน่อยแล้วกันนะ ปาดตอดไปก่อนครับ นี่เอาไปโบะอีกหนึ่งนัด โอ้โห ล็อกซี่ก็ล็อกซี่นะ เจ็บหมด ตอนนี้อีก สิบหก วินาทีมังกรก็จะเกิดนะ อันนี้เราก็ได้เคลียร์ก่อนนะครับ ปึ๊บ ปาดขู่ โอเค อ้อยอยากเล่นนะครับ แต่ว่า creep ไม่มี เอาดี อ้อยเปิดก็ต้องตามเขาหน่อยแหละ แต่ผมไม่กล้าเข้าลึกอะ creep มันไม่มีว่ะเพื่อน เออ เฮ้ย แล้วซาต้าบินตรงนี้ สวยครับ บินเก็บฮายาไปได้ รันดอร์ไหม ซาต้าไม่น่าถึงนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ผมอยู่กับอ้อย น่าจะได้ โอเค ผมไม่รอด อ้อยได้ สวย แลกกันไปนะครับ มาไฟมังกรตรงนี้ ซาต้าบินยัดไปก่อน ระวังล็อกซี่ดึงนะเพื่อน แล้วบินไม่กลัวด้วย ของจริงจัด เฮ้ย ไอ้นี่มันอยากจะวิบวับ มันอยากจะวิบวับ ตบล่วงไปก่อน อีกสองตัวในบ้านว่าไงวัยรุ่น ออยโหนมาแล้วครับ ผมก็โดดไปดิ จังหวะนี้ เหงาหรือเปล่า โดดมาคนเดียว แต่ได้อยู่นะ ยังไงล็อกซี่เขาก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วครับ สวย ตอนนี้ทีมเราแบบทำเลนล่างหนักมากนะ บอกเลยว่าอยู่ยากแน่นอนนะครับ ถ้าไม่หาฟาร์มนะครับ ทีมเขาอะ อืม ในที่สุดก็ได้ตีมังกรสักที โอเค น่าจะไม่มีใครมาแย่งได้แล้วแหละ อุ้ย ตันถูกจังหวะด้วยนะ ถ้ามีเอรันบิงมากดพันนิดลาดนี่ร้องจริง ตีนกก่อน เออ กลัวฮายาปลาดาวกระจายมาไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ย ตอนนี้จะสี่นาทีแล้ว ผมว่าน่าจะได้ล่างนะ ปึ๊บ โอ้เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยฮายา เนี่ยข้อเสียมันก็จะบางนะครับ ยืนแทงไม่ค่อยดีนะ Maloch เน้นแบบ หาจังหวะปาดให้เพื่อนดีกว่านะครับ ช็อคสวยๆอะไรแบบเนี้ย อืม ถ้ายืนแทงมันทำได้ไม่ดีเลยนะครับ ใครจะเล่นก็ เลือกเอาตามความถนัดแล้วกันเนาะ โอเคครับ ปาดเก็บหยานมาได้ที่เลนกลางนะ
ของเรา
น่าจะได้บ้านครับ แต่เลนล่างนี่น่าจะบึ้มหรือเปล่า มาอยู่เพื่อน แข็งใจไว้ โอ้โห โดนล็อกซี่สโลว์ด้วย แต่ว่าบ่อยยั่นอยู่แล้ว โอเค คีบหมดว่ะ แต่เอลสูก็รอดนะครับ ป้อมล่างปลอดภัยอย่างนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะ ยังไงเราก็ได้ป้อมกลางมาแล้วด้วยนะครับ ตรงเนี้ยเราน่าจะได้ล่างต่อ ผมคิดว่านะ อืม ตีไปเลยเพื่อน ล็อกซี่มา โอ้แล้วฟิก ยังไงก็มีล้างนะ สบาย ตีบ้าน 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 เออ มา เคสวย ได้หมดนะครับ ทั้งคนทั้งบ้าน เอาเยอะจัด ตัดภาพมาที่เลนบนตรงนี้นะครับ เหมือนจะมีไฟเกิดขึ้นดูดแล้วปาดไปก่อน ฟอร์เรน อันติล้ำ จังหวะนี้เปิดร่างทอง ยังไงดีเพื่อน ไวๆหน่อย ไวๆหน่อย มันจะปิดเราหมดแล้ว โอเค สวย เฮ้ย แต่ได้เพื่อนเรามาแบบนี้ บอกเลยว่าไม่ต้องกลัว <laughs> กลัวหน่อยก็ดี ถอยดีกว่า ถอยดีกว่า ชักเริ่มทรงไม่ค่อยดีแล้วครับ อืม โอเค เอลสูยิงเก็บป้อมกลางไปได้แล้ว ซาต้าบินยัดยังไงใส่สุดหรือเปล่า มีช็อคนะ โอเค ทูเลนน่าจะโดนนะ โบ๊ะ แบ๊ะ สวย เราก็เริ่มที่จะปาดแรงนะ เพราะว่าตอนนี้ได้ดาบแดงแล้วด้วย คีฟกำลังเดินมาอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเลนบนนี่น่าจะใกล้ประชิดแล้ว แต่ก็มีหยานมากันนะ อืม มาเล่นกลางดีไหมเอ่ย ไม่ทันนะครับ อย่างนี้ อาจจะต้องกลับไปเอา object นะ ตอนนี้อ้อยตีอยู่คนเดียวเลย เดี๋ยวไปช่วยเขาหน่อยดีกว่านะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตอนนี้ทีมเราน่าจะแบบสามารถขึ้นบ้านเขาได้ง่ายๆเลยนะ คือสกอร์นำเงินนำขนาดนี้เนาะอืม รอเพื่อนปล่อย Dark ครับ รอดูว่าเขาจะปล่อยตรงไหนนะ เฮ้ย แล้วเงียบจัด โอเค ฮายาโผล่ครับ แต่ที่เหลือไม่รู้ไปไหนนะ น่าจะอยู่ในบ้าน อ๋อ นั่นไง เดินตามกันมาเป็นขบวนเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เจ็บไปรีได้ก่อนนะเพื่อน แล้วอ้อยปล่อย Dark แล้วครับตรงนี้ ซาต้าลี อย่าบอกนะฟอร์เรนจะเล่น อ่ะ จะเล่นก็เล่น จะเล่นก็ต้องเล่น มาดิ ปาดไปก่อน ตบ อือ ตุ้ม สวยครับ ฮึบ ผมจ่าย flicker ฟรีป่าวะเมื่อกี้ <laughs> อืม จริงๆมันเหมือนปาดโดนอยู่แล้วนะ <laughs> แต่แบบเราลนไง ไม่ใช่อะไรหรอก มา ขึ้นบ้านกันต่อครับ ก็ยังขึ้นไม่ได้นะ เฮ้ย แต่ตรงนี้น่าจะได้ป้อมล่าง แล้วฟอร์เรนผมล้ำสุด สวย ไม่รอด โดนป้อมยิง ระวังมัน flick มาจับนะเพื่อน โอเค ได้อยู่มีล้าง สบายครับแบบนี้ ปื๊ด ตูม โอเค ปาดล่วง ปาดล้ม เอาดิ เฮ้ยเฮ้ย ของใหม่มา เฮ้ย แต่ไม่ได้ ผมมีของซับอยู่ มันกดใช้ไม่ได้ มือผมไม่ไวพออ่ะ ผมไม่กล้า ต้องทิ้งเพื่อนแล้วอย่างเงี้ย โอเค ยอม ไปเพื่อน ฟอร์เรนไป กันบ้าน ถ้าคิวได้ก็คิวเลย โอเค ลำครับ จังหวะนี้ลำ ปึ๊บ ดูดหนึ่งทีแล้วปาดหนึ่งครั้ง โอ้โห ห้าพันเน้นๆนะครับ กับ damage ขาว เอาเรื่องว่ะ โอเคครับ เฮ้ย แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะครับ ไอเทมใหม่เนี่ย เนี่ยเห็นปะ แต่ผมก็ออกมาแล้วนะ คือมันกดใช้ไม่ได้ถูกปะ เพราะว่าเราติดไอเทม support อยู่ คือถ้าเราจะเล่นใน fight เรากดไอเทม support แล้วก็ขายทิ้งอย่างนี้เหรอ อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็เซตตามอันดับหนึ่งเข้ามานะ ไม่รู้แบบเขามีเหลี่ยมมีสูตรเล่นยังไงเหมือนกัน แต่เท่าที่ผมคิดนั่นแหละ น่าจะแบบกดไอเทม support เสร็จแล้วก็ขายทิ้ง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วก็เหลือดาบใหม่ไว้กดป้องกันตัวเองอะไรอย่างงี้ป่ะ น่าจะประมาณนั้นเนาะ อ่ะ ช่างมันครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะมาลุยกันต่อนะ ตอนนี้เพื่อนเราปล่อย Dark Slayer ที่เลนบนและ เลนกลาง creep ก็กำลังเดิน แต่ว่าทีมอยู่ไม่ครบนะครับ จะเป็นการเสี่ยงนะ ถ้าเล่นเลยตอนนี้ อืม เดินรวมโคตรน่าโดด แล้วไป แล้วไปจริง โอ้โห รู้สึกพลาดนิดๆ โอเค แต่ว่าซาต้าบินอยู่ สวยครับ เอลสุเก็บฮายาไปได้ ซาต้าบินมา ตรงนี้มีล้างอยู่เพื่อนหนีออกมาได้หรือเปล่า ไม่ทัน แล้วผมปาดไปครับ ปาดวืด เกือบจะดีแล้วเชียวนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มใหม่กันดีกว่า
ฝากดูแลป้อมด้วย
คือสรุปทีมผมก็ยังไม่สามารถจบทีมเขาได้นะ ต่อให้เกมนำขนาดนี้แล้วก็ตามนะครับ เออ อย่าเรียกเกมนำเลย ตอนนี้คือแบบทีมเขาก็เริ่มมีของกันแล้วอะ โอ้โห ช็อตนี้ผมโยนนะ <laughs> อืม พลาดเองอะแหละ มึน ก็หลังจากผมตายทีมเขาก็ได้ Dark นะครับ เป็นความผิดของผมเอง เราจะแพ้จริงใช่ไหมในตานี้
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ตูม โอเคครับ ตามนั้น นั่นแหละ คือเล่นต้นเกมมาดีนะครับ เพื่อมารอ รอแพ้ โอ้โหพลาดช็อตเดียวเลยว่ะ ผมเนี่ยแหละ อืม ไม่เป็นไรครับ ไว้เล่นใหม่ตาหน้า ขอโทษเพื่อนอีกสี่คนด้วยเพื่อน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วจ้ะ